ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าต่อนะครับในคลิปที่แล้วนะครับในเรื่องของเชฟโรเลตครูซนะครับที่มีปัญหาคือเร่งไม่ขึ้นนะครับ เมื่อสักครู่เข้าไปดูนะครับประมาณ 3,000 กว่าวิวนะครับซึ่งเข้าไปดูกันนะครับ แล้วก็มี ผู้ที่ดูสงสัยนะครับถามมานะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงต่อนะครับ วันนี้ ผมก็ถือโอกาสมาเล่า ต่อเลยแล้วกันนะครับว่าต่อไปเป็นยังไงนะครับวันนี้เรามีรูปไปดูครับเพราะ ผมรื้อเองนะครับแล้วก็คือสบายๆครับถ่ายรูปไว้ให้ดูกันนะครับ ท่านก็ไม่ต้องไปเปิดใน เน็ตนะครับไม่ต้องไปหารูปในเน็ตเอาดูเดี๋ยวผมจะดูในคอมให้ดูในคอมเนี่ยนะครับคือถ่ายไว้เองนะครับ ก็คือค่อยๆหาปัญหานะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับครั้งที่แล้วนะครับอาการของรถนะครับก็คือลักษณะว่า เร่งไม่ขึ้นนะครับเร่งไม่ขึ้นนะครับเร่งใน60นะครับเร่งได้แค่60ความเร็ว60 70แค่นั้นเองครับไล่เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4 5ก็ได้60ครับเกียร์ธรรมดานะครับคูดเกียร์ธรรมดา เสร็จแล้วก็ไปล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับในคลิปครับไปย้อนดูในคลิปได้ครับไปล้างลิ้นปีกผีเสื้อเสร็จแล้วพอล้างเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็วิ่งได้ประมาณ106 107 108เขาก็วิ่งในเต็มที่เต็มสูบของเขาแล้วครับ เสร็จแล้ววิ่งไปประมาณสัก20 วันได้ครับ ก็เกิดปัญหานะครับ นี่นะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตผมเลื่อนดูให้ดูรูปแป๊บนึงนะครับแล้วผมจะอธิบายให้ฟัง นี่นะครับ เครื่องของ เชฟโรเลตครูซนะครับ ยังใหม่ครับวิ่งประมาณสัก 80,000 กิโลนะครับยังใหม่อยู่นะครับ เสร็จแล้ว พอหลังจากนี่ฮะไฟโชว์ครับหลังจากมีอาการคือ เร่งได้ประมาณสักไม่เกิน120นะครับไล่เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์5เหนื่อยแล้วครับพอจะขึ้น120เล่นแล้วเหนื่อยครับแล้วไฟโชว์ขึ้นครับ ไฟโชว์รูปนี้ฮะไฟโชว์เครื่องยนต์ขึ้นครับ พอขึ้นเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ หันมาดูว่าเอ๊ะมันน่าจะเกิดจากอะไรนะครับตอนเย็นก็เอารถเข้ามาดูนะครับเอามาเช็คดูนะครับ คิดว่าเอ๊ะ คือชุดนี้ฮะลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยเราก็ล้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ท่อไอดีนะครับท่อไอดีมานี่นะครับท่อไอดีนะครับ อันนี้คือไอน้ำมันเครื่องนะครับนี่ท่อไอดีนะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็ล้างประมาณสัก20 วันได้มันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ พอถอดออกมาครับนี่ครับบริเวณลิ้นปีกผีเสื้อใหม่ยังใหม่อยู่นะครับก็คือสนามเพิ่งล้างไปนะครับเนี่ยยังใหม่อยู่นะครับอันนี้ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับอันนี้ไอตัวเรือนมันนะครับ ยังใหม่เอี่ยม แต่ทำไมอยู่ๆเร่งได้แค่120 มันก็เป็นปัญหานะครับต้องหาต่อพอดีบังเอิญนะครับพอดีไปดึง ท่อ ID นะครับเห็นคราบนะครับเราจะเห็นเนี่ยจุดของน้ำมันเครื่องนะครับไอน้ำมันเครื่องนะครับจากท่อ ID นะครับบริเวณนี้ปีเสื้อไม่มีนะครับเมื่อสักครู่นะครับนี่แต่มันมีบริเวณ ที่ท่อ ID นะครับคือมันพ่นออกมาจาก ตัวนี้ฮะมันพ่นมาออกจากตัวนี้นี่ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวไอน้ำมันเครื่องนะมันพ่นมันคือมันเหมือนกับมันมีแรงดันบริเวณเครื่องยนต์นะครับเสร็จแล้วมันก็พ่นมาตามไอน้ำมันเครื่องเนี่ยครับเสร็จแล้วมันบริเวณนี้ครับจะเลอะ ไอกระเซ็นของน้ำมันเครื่องนะครับแต่บริเวณปีกผีเสื้อนี่เลี่ยมแป๊ดนะครับเปอร์เซ็นต์บริเวณนี้ <coughs> พอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ หานะครับหาตัวปัญหานะครับว่ามันอยู่ๆมันกระเซ็นออกมาได้ไงปกติมันจะไม่กระเซ็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับพอกระเซ็นออกมาปุ๊บนี่แหละครับ คือพอหลังจากนั้นปุ๊บผมก็ไล่เช็คนะครับไล่เช็คตั้งแต่จานจ่าย หัวเทียนไอ้นู่นไอ้นี่คือเช็คมาก่อนนะครับก่อนที่ถึงจุดนี้นะครับคือเอามือไปอังบริเวณปลายท่อไอเสียนะครับเดินไปหลังรถนะครับเอามือไปอังมันแรงเอ๊ะมันรู้สึกแปลกๆนะครับว่าเอ๊ะมัน ทำไมอยู่ ไอ้ลมดันท่อไอ้แรงดันท่อไอเสียแรงดูมันบางมันไม่หนักครับมันบางมากบางมากเอ๊ะมันเหมือนกับมันอั้นตันๆหรืออะไรยังไงหรือเปล่า ก็นี่นะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บก็หันมาหน้ารถนะครับเสร็จแล้วก็ คิดว่า ท่อไอเสียตันนะครับที่แรกนะครับแล้วบอก 80,000 กิโลไม่น่าท่อไอเสียตันนะครับบริเวณนี้เป็นบริเวณของไอฝาครอบนะครับฝาครอบ ท่อไอเสียนะครับ นี่นะครับฝาครอบอันนี้เครื่องยนต์นะครับข้างบนเป็นเครื่องยนต์อันนี้เป็นฝาครอบนะครับ บริเวณเขาเรียกอะไรเขาควายนะครับเขาควายภาษาช่างครับเขาควายนะครับ นี่นะครับพอไปต่อนะครับนี่นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ผมถอดออกมาครับผมถอดออกมาเพราะผมจะดูว่าท่อไอเสียมันน่าจะมีปัญหานะครับเพราะ คือในขณะที่วิ่งเนี่ยมันมีไอมีจามเป็นระยะแต่มันก็ไม่ทั้งหมดนะครับมันก็เป็นแค่ระยะระยะนะครับแต่เร่งไม่ขึ้นเลยนี่ครับถอดออกมาแล้วครับถอดออกมาแล้ว นี่ครับผมถอดไอ้น็อตไอเสียนะครับถอดออกมานะครับ น็อตไอเสียนะครับนี่ถอดนี่เครื่องนี่ฝาครอบฝา ครอบนะครับฝาครอบเครื่องยนต์เสร็จแล้วก็ฝาวาล์วนะครับเสร็จแล้วก็นี่ท่อไอเสียถอดน็อตออกมานะครับ ถอดน็อตออกมาปุ๊บ นี่นะครับ ผมก็ถอดนี่ถอดท่อไอเสียนะครับหลังจากนั้นปุ๊บนี่ไอตัวนี้จะเป็นไอตัว เขาเรียกภาษาช่างเขาเรียกไอ catalytic นะครับตัวกรอง มลพิษแล้วครับมลพิษนะครับ ตัวกรองมลพิษ นี่นะครับมันแตกครับมันหักครับนี่นะครับตัวกรองมลพิษมันตันพอมันหักมันแตกปุ๊บมันตันครับมันตันปุ๊บไอเสียมันก็คือมัน ไอเสียมันก็ตันถ้ามันไม่สามารถที่ระบายออกท่อไอเสียได้นะครับ นี่นะครับตัว ตัวกรองรังผึ้งเนี่ยครับรังผึ้ง ในบริเวณในนี้ก็จะมีพวก มีสาร คือลักษณะว่าเขาบอกอันนั้นเป็นเงินถ้าเป็นเงินทองคำขาวพวกอะไรเนี่ยที่เขาว่ากันนะครับ บริเวณนี้ฮะ ตัวกรองมลพิษครับรถรุ่นใหม่ส่วนมากจะมีกับทุกคันแหละครับ ตัวนี้ก็ประมาณ10,000 บาท 20,000นะครับผมเคยเป็นให้กับลูกค้าแลนเซอร์นะครับมิตซูแลนเซอร์ประมาณ12,000 13,000ครับ นะครับก็พยายามจะให้เขาตัดต่อตรงเขาไม่ยอมครับเขาบอกขอเปลี่ยนก็เลยต้องซื้ออะไรเขานะครับ นี่ครับดูตามภาพนะครับมันตัดมันแตกเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ตันนะครับมันไปฝังมันฝังไปฝังมานะครับปกติมันจะลอดรูลอดช่องนะครับพอหลังจากนั้นมันไปฝังช่องฝังรูนี่ความยาวของมันประมาณฟุตหนึ่งครับเกือบฟุตหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วผมก็นี่แหละครับผมก็ฟักมันออกมานะครับฟักมันออกมาทั้งหมดแล้วครับคือเอาออกนะครับเอาออกคือ ต้องเอาออกครับเพราะว่าทำไมเอาออกรถวิ่งไม่ได้ก็วิ่งได้แค่110 120นะครับแล้วเร่งไม่ขึ้นครับเกียร์4เกียร์5ว่ารถยิ่งขึ้นเนินด้วยยิ่งเหนื่อยครับเร่งเหนื่อยแล้วครับกว่าจะขึ้น พอเอาออกปุ๊บเนี่ยนี่ครับผมจะเอาล้วงออกหมดเลยนะผมล้วงออกหมดเลยนะครับเพราะมันตันมันแตกหมดแล้วครับเอาล้วงออกหมดเลยนะครับ ล้วงออกมาเนี่ยเริ่มที่จะเห็นท่อแล้วครับเห็นรูท่อแล้วครับ พอล้วงออกมาปุ๊บเนี่ยท่อเขาจะคือลักษณะว่าอะไรจะโป่งจะโล่งแล้วครับ ทีนี้พอหลังจากนั้นปุ๊บอันนี้ฮะอันนี้เป็นผลึกของตัวเขาตัว กรองนะครับ <coughs> ตัวไอ้ไส้แคตาลิติกนะครับ ตัวกรองมลพิษซึ่งเขารักโลกครับแต่ เขาน่าจะรักเราด้วยละครับเพราะว่าเราใช้รถนะครับเขารักโลกแต่เขาต้องรักเราด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ10,000 บาทกับ20,000นะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บผมก็ไม่ได้ซื้อใหม่นะคือลักษณะว่าผมก็เอาล้วงออกเสร็จแล้วผมก็ประกอบกลับเสร็จแล้ววิ่งครับเอาไปวิ่งนะครับเอาออกไปวิ่งเลยโอ้โห เหมือนเดิมนะครับ106 107 107 100เกือบ108นะครับไปได้ครับโล่งโปร่งเบาเกียร์1เกียร์2ลากเกียร์ไล่กันไปเบาตลอดก็คือลักษณะว่าปัญหาจบแล้วครับตัวนี้มันตันครับแคตาลิติกครับ 80,000 โลไม่น่าเชื่อแต่มันตันฮะมันตันแน่นอนก็คือไม่น่าเชื่อมันจะตันเร็วขนาดนั้นนะครับบางคนก็บอก 50,000 โลช่างเขาแนะนำให้ถอดออกก็แล้วแต่นะครับบางคนแต่ผมถอดออกปุ๊บเนี่ยก็คือเสียงเวลาเสียงเครื่องเนี่ยเขาจะดัง ดังไปดังอึ้งเลยก็คือลักษณะว่าดังดังกว่าเดิมนะครับ คือเสียงท่อเสียก็จะดังกว่าเดิมอันนี้เราก็ไปหาช่างท่อเสียแล้วเราก็วางไปนะครับเราจะใส่อะไรยังไงก็ว่าไปเพราะช่างท่อเสียนี่เขาก็แนะนำเราได้อยู่แล้วล่ะแต่คือปัญหาเนี่ยคือเราโล่งแล้วล่ะคือหมายถึงว่าเราแก้ปัญหาจบ ก็คือหมายถึงว่ารถ พอหลังจากเอาล้วงออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็วิ่งได้ประมาณ106 107 108ก็คือสบายนะครับการขยับรอบนี้ไล่รอบนี้โอ้โหสบายมีความสุขครับ ครับสวัสดีครับ